ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิกอินด่วนนะครับก็ต่อกันอีกคลิปครับกับรถไถฟอร์ดที่เอาละครับมื้อนี้ พามาเบิ่งว่าคันใดดีบ่ดี คันใดดีบ่ดีโอ้คันนี้ล้อคือสั่นจังซี่ ฮะ ล้อมันก็ดังก๊อกแก๊กๆๆเฮ้ย
ได้กอง ยังได้เสียหลายวะ
เอ้านี่เป็นหยังเสียหยังก็ดี
ว่าทำไม โอ้โหอย่างแค่นี้
ครับ คันนี้ แพงไงคันนี้200,000คันนี้225,000 บาท
ต่อรองได้อยู่ติ
ครับได้ครับ คันนี้เป็นคือกัน ของไอ้ยังนี่ทีนี้เพราะทีทีเลย
สวยๆนะครับ
น้ำดันบ่
ฮะ คันนั้นก็ต่อรองเอาก็ได้อยู่ก็สิบ่ได้อยู่บ่แสน
อันนี้6,600เสื้อลาย
วางได้สัก ดีบ่
ถูกใจว่าติ
ถูกใจบ่
สภาพมันอยู่นะ
ครับ200,000ตามสภาพไปแล้ว
ตามสภาพครับวันนี้
คันนี้ก็มีก็เส้นยางก็จะดีกว่าคันนั้นอยู่
น้ำยางอย่างนี้นะ
ครับก็จะได้
ยังหมดแล้วก็170,000ก็ให้ตัวคันนั้น
ไม่ได้ครับซื้อมากแสนเจ็ด ซื้อมากราคาที่ขายมาคันละ170,000มันจับรถมากกับจับน้ำผีด้วยกันครับมัน
เท่าไรกันอยู่อันจานเดียว
อันเดียว
อันนี้ครับ
จานเดียวนี่เท่าไร
สีเขียวนี่บ่
เมื่อกี้ลูกค้า
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
30 กว่า